สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับ อ่าทริปที่วังน้ำเขียวนะครับเป็น อ่าวันเดียวเที่ยวไม่ทั่วนะครับ แอด วังน้ำเขียวนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น อ่า สถานที่นะครับที่น่ามาเยี่ยมชมสักการะอีกที่หนึ่งก็คืออ่าวัดบุไผ่นะครับเป็นหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัด วัดบ้านไร่สองนะครับเป็นวัดบ้านไร่สองนี่นะครับอ่ามาดูกันนะครับ นี่นะครับอ่าวัดนะครับทางเข้าวัดบุไผ่นะครับหรือวัดบ้านไร่สองนะครับอยู่ในที่อ่าตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับมาดูกันนะครับไปนะครับวันนี้นะครับพาทัวร์วัดบุไผ่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ คนก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่พอสมควรนะครับเท่าเข้าที่มองเห็นรถที่จอดนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ไม่ไกลที่วังน้ำเขียวนะครับ อยู่ตำบลไทยสามัคคีนะครับ ต่อจากนี้ก็จะ พาไปเยี่ยมชมนะครับ เทศกาลดอกเบญจมาศบาน แอดวังน้ำเขียวนะครับซึ่ง มีการเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วครับนี่เข้ามาก็เจอนะครับ รูปปั้นของหลวงพ่อนะครับเกจิอาจารย์ดังทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ นี่นะครับก็มีอาคารที่ระลึกของหลวงพ่อนะครับครบรอบ แปดสิบแปด ปี ของหลวงพ่อคูณนะครับอาคารปริสุทธโธนะครับแล้วก็มี ของของฝากของขายนะครับ ของที่ระลึกนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อคูณองค์โตนะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการนะครับทำบุญนะครับ อ่าแล้วก็มีจุดเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชค นี่ใครมาได้บุญแล้วก็มาเอาโชคนะครับ
ช่องไหนครับนี่ช่องไหน
ครับ ครูไอที Channel ครับ นี่นะครับหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับขึ้นไปข้างบนกัน จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ มันจะย้อนแสงก็จะมืดนิดนึงนะครับ ก็มีนะครับคนมาสักการะนะครับหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีนะครับ ที่ฐานของหลวงพ่อก็จะมี นี่นะครับคาถานะครับเวลาบทบทท่องนะครับก่อนที่จะถวายนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากทำบุญแล้วนะครับก็จะมาเคาะระฆังนะครับให้ครบนะครับ นี่นะครับ อยู่ใต้ฐานหลวงพ่อครับองค์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูบริเวณรอบๆนะครับ นู่นนะครับบริการข้างล่างมีบริการนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับเพื่อที่จะนำมาสักการะหลวงพ่อนะครับ